เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมก็กลับมากับ TF2 กันอีกแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Scout นะครับ มาแบบชิวๆทุกคน ดูว่าจะชิวเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าจะชิวเปล่า โอเค ก็เซตที่ผมใช้ตอนนี้เป็นแบบว่าเซตนี้เลย ไม่ได้แบบว่า full set นะ ไม่ได้ใช้ shortstop รู้สึกว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นี่หรือเปล่า calling card on your victim ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันทุกคน โอเค ก็ใช้ปลาแมคเคเรลทุกคนปลาทูก็ใช้นมกับ scatter gun ทุกคน โอเคผมว่าผมต้องมา แอบกินเกียร์หน่อยดีกว่าทุกคน ดูละการเกียร์ของผม โอเค heavy คนนี้เห็น เฮ้ย scout โอ้ย scout คนนั้น เจ๋งมากผมน่าไปอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเขาเห็นว่ะ นี่ไงโอ้โหแย่หนีเลย หนีเลยครับหนีเลย เยอะเลยเยอะเลย ลำบากแล้วมี Demoman ด้วยครับยิงยิงยิง50ยอมชี้โอ้โห เจนเดอร์เจนเดอร์ สวยงาม สวยงามได้หนึ่ง ต้องได้สองแหละสองสอง ตอนนี้เก็บกวาดเก็บกวาด โอ้ยยา sniper ยา นิดเดียว โอ้โห โอ้โห sniper เหลือแบบกระจึงเดียวอะเมื่อกี้ ครับเกิดแล้วมาโอเคสวยงามเรามี sentry engineer เยอะแยะเลย โอเค เวลาผมพูดแล้วผมจะเหมือนจะเลออะไรยังไงไม่รู้ทุกคนเหมือนแบบมีลมเยอะว่ะ โอเคเฮ้ย Demoman ตัวแตกครับ มี dispenser แถวนี้ป่ะสวยงาม ดีมากเลยอะ engineer คนนี้ เฮ้ย spy โอเคตายแล้วตายแล้ว เขาคนนั้น นี่อีก โอ้ damage ผมน้อยสวยละ เพียงไปครับ เพียงไป Demoman เฮ้ย อย่า มานะ เค dispenser กันไว้ no dispenser ผมโอเค อย่าตามมานะ ไม่ตามไม่ตาม โอ้โห โอเค ต้องโลอย่า โอ้โห โอเคเรายังกันได้อยู่ teleport พังไปอันหนึ่งครับ ไม่เป็นไร โอ้โหต้องไปผมว่าต้อง flank อะไรอย่างงี้ต้อง flank of the Year ไปช่วยเพื่อนตรงข้างหลังก่อน มาแล้ว engineer มาแล้ว โอ้โห โอเค อย่า มาบอกโอ้โห เลือดเหลือ7ไป เหมือนเดิมครับเพื่อนๆลงมาปะเนี่ย โอเคอย่าลงมานะ โอเค เรามี engineer ไปเพื่อน โอเคตายแล้ว engineer จะมีคน เฮ้ยผมเห็นโอ้โหนี่ไง โอเคตายตาย หมอไม่ต้องเข้า teleport ทั้งนั้น พังเลย พังด่วนๆไปก่อนละ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยยายายา โอ้ โอเค มาช่วย engineer กลับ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  โอ้มี sentry ตรงนี้ ผมอยากพังมากเลย โอ้โห ลำบากว่ะพังให้หน่อยเพื่อน โอเค engineer ผมขอโทษ เมื่อกี้สลากับ engineer โอเคต้องโลอะโลไหม โอเค <laughs> สวยงาม พอ thank you ครับ มาเปล่ามาเปล่าไม่มาไม่มา ไปเหมือนเดิม อย่าจะเอ๋นะตรงนี้ จะเอ๋ว่ะ โอเคโอเคโอเคสวยงาม movement ดีอยู่ โอ้โหมาอีกมาอีก ไม่โดนได้ไงวะ ต้องโดน <laughs> เกือบละ1 นาทีครึ่ง ฝั่งนั้น cap ไม่ได้ครับ เฮ้ยเหมือนมี soldier โอเคตาย ฝั่งนั้นไม่ต้อง cap ครับไม่ต้อง ไปไหมตรงนี้ไม่มี โอ้โหไม่ได้มีช็อตว่ะ โอ้มีช็อตทีเดียวนี่ไงบินเลย บินไปครับบินไปโอเคเราค่อยๆคิวแล้วก็หนีไปครับไม่ต้อง รีบ ถ้าผมขึ้นไปผมจะโดนเลคีนไหมเนี่ย ไม่เอาเลยกลับเลยครับกลับ ผมว่าเขาเห็นแน่เลย อย่า โอเคสวยงาม เขาจะโอเคขึ้น teleport ไปครับ หมอโอเคสวยงาม โอ้ heavy heavy โอเค no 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 อย่า โอเคขอบคุณ ไปโลไปโลคนนี้ ไม่ได้วะ ไม่ได้ แล้วโดนยา ผมทำทุกอย่าง แล้วก็มาโดนยายชีวิตสุดท้าย โอ้โห เหลือจะเชื่อ ทำไมไม่ย้ายแบบว่าคนอื่นนะ โคตรเซ็งเลยเพื่อนๆ โอ้โหแล้วสีแดงเหมือนเดิมแล้วทีมเราผมออกหมดเลย โอ้ย โอเคมาทุกคน หาใหม่เลยเมื่อกี้มันน่าเกลียดเกินนะผม โอเคมา King of the Hill อะไรอะ map Cash Pass Cash อะไรทุกอย่างครับผมโอ้โห อย่างเยอะเลยตรงนี้นี่ไง Fuel E ULE ยับโอเคเฮ้ย Soldier คนนี้ low ป่าวะ ไม่น่า low โอ้โห โหผมตายแน่เลย โอเค สวยงาม โอ้ ขอเลือด โอ้โห Pyro อีกแล้ว โอเค เฮ้ยมีคน cap เวียงเลย80โดนครับ มีคนพุ่งมา ยิงไม่โดน โอเค วอ เดี๋ยวเรา cap ครับ เฮ้ยโอ้โหลงมาเลยอ๋อ สวยงาม โอ้ เก็บเลือด ไปแฝงดีกว่าขอเก็บเลือดก่อนครับแล้วค่อยเดี๋ยว แบบนี้น่าจะไปได้ปะ ไปข้างล่างดูทุกคน เฮ้ย Soldier อยู่ข้างล่าง <laughs> นี่ไงแล้วต้องชี้เลย โอ้ยเราศพ Pyro เฮ้ย สวยเรามี Heavy ไป มันจะมีคนเปล่านะ โอ้โหแต่เราจะชนะแล้วว่า มาแป๊บเดียวเอง ผมเพิ่งเข้ามาเองเนี่ย ไปปะ โอเค ไม่มีโอ้โห Heavy no no Pyro โอ้โห ขอร้องออกไป Pyro ผมจะยืนมอง Pyro โอเค โอ้ สวยงาม ได้10 kill แล้วครับ Demoknight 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 โอ้ยอย่า no ทางนั้นมัน เขาน่าจะเดินทางขวากันไม่ใช่เหรอไม่ยืนดูรถที่เขาเดินอะไรนั้น โอเค ชนะทุกคน let's go <laughs> แป๊บเดียวเอง1 นาทีกว่าวะเนี่ย โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะผมกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะผมขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาดูนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย